ให้พี่น้องทั้งหลายตั้งใจใส่ศีลใส่ธรรมบ้างนะ ให้ต่างจากการเข้าพรรษา จะไม่เข้าพรรษานั้นเป็นอย่างหนึ่งเข้าพรรษาแล้วก็ให้มีขอบมีเขต มีบังคับตนเอง ไหว้พระสวดมนต์ ทำบุญตักบาตรอย่าให้ขาดวันหนึ่งวันหนึ่ง ให้มีกฎเกณฑ์บังคับตนไว้เสมอ ไม่อย่างนั้นจะไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวนะ คือจะทำอะไรก็เอามีความรอแหละเข้ามาเสีย จะทำอะไรก็มีแต่ความรอแหละเข้ามาเหยียบย่ำทำลาย ความจริงจังอะไรไม่มีในใจ ไม่มีในกิริยาที่แสดงออกก็เลยไม่เป็นประโยชน์อะไร อย่างนี้แหละพระเณรเราก็เหมือนกัน เอาให้จริงให้จังนะพระเณรเราก็ดี ให้ได้เห็นพระอรหันต์ในปัจจุบันสิ นี่แต่ครั้งพุทธกาลท่านว่าพระอรหันต์อรหันต์ไอ้พวกเรามีแต่หัน หันไปทางนี้ หันไปหาข้าวต้มหันไปหาขนม หันไปหาโกโก้กาแฟไป ไม่ได้หันไปหามรรคผลนิพพาน มันก็ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลย ตั้งใจปฏิบัติจริงๆนะ การภาวนาเนี่ย เราเคยภาวนามาแล้วเอาจริงจังมากทีเดียว จนเป็นที่ภูมิใจเจ้าของเองละ ไม่ได้ทำรอแหละนั่นนี่ทำอะไรถ้าลงได้ลงทำแล้วฟัดแล้วจะขาดสะบั้นไปเลย ไม่รอแหละ เพราะว่านั่งภาวนาก็เหมือนกันเอาซะจน ก้นแตก นั่งหลายคืนหลายวัน นั่งวันนี้ก็ออกร้อนวันหน้าก็ พองขึ้นมาต่อไปแตกนั่งภาวนา นี่เอาปนั้นนะ ก้นแตกก็ให้กิเลสแตกไปด้วยที่ นี่มีแต่หมอนแตกหมอนแตก ไม่ได้เรื่องอะไรราวอะไร รู้สึกว่าเลาะแหละ พี่น้องทั้งหลาย ศีลธรรมห่างเหินจากใจแล้วดูกิริยาอาการ ที่เข้ามาสัมผัสสัมพันธ์กันมักจะเป็นข้าศึกต่อกันเสมอ ไม่ค่อยเป็นความสนิทสนม เป็นที่ระลึกความดีต่อกันเลย นี่เพราะจิตใจมันต่ำทราม เห็นกันก็เอาแต่เรื่องของกันและกันไปนินทากาเลย ความดีความดีที่จะได้ มาชมเชยมาเป็นคติตัวอย่างแก่ตัวเองไม่ค่อยมี นี่ก็แสดงว่าพวกเรานี่ ต่างคนต่างโลเลไม่มีหลักมีเกณฑ์ ขอให้มีหลักมีเกณฑ์ทำอะไร รอแหละรอแหละ พระเณรเราก็เหมือนกันนั่นแหละ จริงจังการภาวนา ยิ่งในพรรษาเลยแล้วไม่ไปไหนพระเณร มีจะนั่งภาวนาเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา นี่แหละงานของพระ งานของพระคือเดินจงกรมมีสติ นั่งสมาธิภาวนาด้วยความมีสติไปไหนเอียงซ้ายเอียงขวามีสติ ติดแนบกับตัวไปไม่ค่อยเสีย อืม ถ้าไปอะไรก็ไม่มีสติโลเลเสียตลอดไม่มีความดีเลย ให้พากันจำมานะ นี่ดูที่คน เต็มศาลา มันน้อยเมื่อไร ฟังหลวงตาบัวพูดอยู่คนเดียวว่าวๆอยู่นี่เห็นไหม สอนพี่น้องทั้งหลายนั่นแหละ ไม่ได้สอนใคร เราเฒ่าแก่แล้วเดี๋ยวนี้ความภาคความเพียร ให้เหมือนแต่ก่อนไม่เหมือน เรื่องความภาคความเพียร แต่เวลายังหนุ่มยังน้อยนี่ความเพียรเก่งมากล่ะ เอาจริงเอาจังทุกอย่างว่าอะไรเป็นอันนั้นว่าอะไรเป็นนั้นขาดไปเลย ขาดไปเลยไม่มีคำว่าละเลาะแหละแหละนะ ทำอะไรก็ให้จริงบ้างบรรดาพี่น้องทั้งหลาย พระเดชเราสำคัญมากนะ เป็น ที่ร่มเย็นของชาวบ้าน ไปตั้งบ้านที่ไหนก็มีวัดมีวาตั้งขึ้นเลย เพื่อให้เป็นที่อบอุ่น อืม แล้วขั้นเวลาตั้งบ้านวัดก็วัดโลเล บ้านก็บ้านโลเล เลยหาอะไรเป็นหลักเป็นเกณฑ์กันไม่ได้ พากันตั้งใจปฏิบัติรักษาภาวนาจิตใจดีสว่างนะ จิตใจดวงนี้สว่างจ้า พอเวลาเลย ชำระกิเลสตัว ว่าวุ่นขุ่นมัวออกจากใจแล้วจิตใจนี้สว่างไสวนะ นี่แหละการภาวนาจึงเป็นการชำระจิตใจ ที่ มัวหมองให้สะอาดสะอ้านขึ้นไปเป็นใจสว่างไสว พากันจำเอาคำว่าภาวนา พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยภาวนานะ วัฏภาษาวกทั้งหลาย ที่ว่าเราพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ อยู่ทุกวันนี้เราถือท่านเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตายก็ให้ยึดเอาข้อปฏิบัติของท่านมาเป็นที่ยึดที่เกาะมาเป็นที่ปฏิบัติเอาเป็นเราตายกับนั้นเราก็จะเป็นคนดีต่อไป ให้พากันจำเอานะ เราดูพี่น้องทั้งหลายนี่ ดูด้วยความสงสารนะ การพูดการจาเอาแน่ไม่ได้ ควรหนักหนักควรเบาเบาเสียงโวเวโวเวมี ใจใจไม่มี ใจไม่มีอะไร กับโลกมีแต่ความสงสารนั่นนะ อยากเดินกันไปในบ้าน ในเรือนบ้านตาดของเรานี่ล่ะ เราจับได้ เราไป บ้านกับวัดเลยจะเป็นข้าศึกต่อกัน ดูกิริยา เข้าไปเราไปเนี่ยไปในฐานะหลวงปู่ หลวงตา ของ พี่น้องลูกหลานทั้งหลายไป ไปควรว่าอะไรก็ว่าแนะนำสั่งสอนไปเรื่อยๆเสียงมันเอาแน่ไม่ได้ เสียงหนักก็มีเสียงเบาก็มีควรดุดุ ก็ดุลูกดุหลานไม่ใช่ดุใครนะ ว่าไปนั่นถือเป็นข้าศึก คำพูดของเรา พูดได้ฟังถือเป็นข้าศึก ไม่เข้าวัดเข้าวาถือครูบาอาจารย์เป็นข้าศึกศัตรูต่อตัวเอง บ้านเรานี่แหละบ้านตาดเนี่ย เราเห็นชัดๆอยู่นี่ เราเป็นลูกบ้านตาด มาอยู่บ้านตาดนี่สอนเข้มงวดกวดขันพระเณรเข้ามาในวัดเหล่านี้เรียบหมด ไม่เรียบไม่ได้ เพราะธรรมะพระพุทธเจ้าเป็นธรรมะที่เรียบที่สุด นำมาปฏิบัติก็ต้อง ปฏิบัติให้เรียบสิให้น่าดู อันนี้ก็มาก็โรเลโรเล ก็ว่ากันบ้างสิ ว่าแล้วก็คำพูดคำจาที่จะเป็นอาจเป็นธรรมต่อลูกต่อหลานต่อบ้านต่อเมืองกลับกลายเป็นข้าศึกกัน เลยไม่อยากจะเข้าวัดเข้าว่าว่าท่านดุท่านด่าแล้วอยู่ลำพังตัวเองตัวเองมันดีอะไรบ้าง ไม่เห็นดีอะไรเลย ไม่มีผู้แนะนำสั่งสอนต้นไม้นี่จะเป็นต้นชนิดใดก็ตาม ไม่มีแก่นไม่เนื้อแข็งเนื้ออ่อน เอามานี่ต้องขึ้นอยู่กับนายช่าง นายช่างมาดัดมาแปลงเอามาเป็นไม้เนื้อชนิดใดก็เป็นผลเป็นประโยชน์ตามกำลังของมัน อันนี้คนเราก็เหมือนกัน มาดัดมาแปลงให้เป็นคนดีก็เป็นได้ตามฐานะของตนที่ดัดแปลงเต็มกำลังความสามารถแล้วนั่น ถ้าไม่ดัดแปลงซะเลยปล่อย เลยตามเลยก็เลย เลยไม่ได้เรื่องนะ นี่ต่อไปนี่พระกับโยมก็จะพูดกันไม่ได้เลยนะ เดินมานี่หลวงตาบัวไป นี่บ้านตาดเป็นบ้านตาดหลวงตาบัว หลวงตาบัวเกิดอยู่ที่บ้านตาด ไปเห็นลูกเห็นหลานก็ว่าธรรมดา ว่าในฐานะลูกหลาน ไม่ได้ว่าในฐานะเป็นข้าศึกศัตรูต่อผู้ใด เป็น บุญเป็นคุณต่อลูกต่อหลานก็ว่าแล้วก็หาว่าเราดุ ฟังสินะ จะไม่ให้มีอะไรดุเลย ทิ้งโดอยู่ในป่าเหมือนไม้ ยืนต้นไม่เกิดประโยชน์มันดีแล้วเลยอย่างนั้น เรามีต้องมีครูมีอาจารย์ที่ บ้านหนึ่งเมืองหนึ่ง วัดหนึ่ง ต้องมีครูมีอาจารย์คอยแนะนำสั่งสอนถ้าอยากเป็นคนดีก็ให้ปฏิบัติตามท่าน อย่าทะนงตัว ว่าตัวนี้เก่งกว่าพระ ไปพระพูดไม่ได้เลยนะ เออพูดเป็นข้าศึกทันทีเลย พวกนี้พวกตั้งตัวเป็นข้าศึกกับพระ หาว่าตัวนี้วิเศษวิโส กว่าพระไปพูดนิดๆหน่อยๆไม่ได้ละโกรธแค้นเกลียดแค้น ดูไม่ได้นี่เห็นแล้วนะ เราดูแล้วเราดู คนเนี่ยเราไม่ได้ดูด้วยความอิจฉาตาร้อน เราดูด้วยความเมตตาสงสาร ดูด้วยความเป็นอรรถเป็นธรรม แต่เวลาดุ ด่าว่ากล่าวชนิดใดก็เพื่อความดีความดี ของผู้นั้นต่างหากเราไม่ได้เสียหายอะไร แนะนำสั่งสอนเขาก็หาว่าเราดุเราด่าเสีย แล้วสุดท้ายชาวบ้านกับชาววัดก็เข้ากันไม่ได้ ถ้าเข้ามาวัดก็ว่าครูบาอาจารย์ดุด่าว่ากล่าวอยู่ในบ้านเหมือนวัวเหมือนควายไม่เห็นได้ประโยชน์อะไรแล้วเอามาอวดวัดบ้างสินะ อยู่ในบ้านไม่มีใครดูด่าว่ากล่าวเลิศเลอยิ่งกว่าพระเอามาดูสิเอามาอวดวัดป่าบ้านตาดลองดูสิ นี่เราอยู่นี่เราแนะนำสั่งสอนรู้ด่าว่ากล่าวทั่วประเทศไทยอย่ามาว่าอะไรบ้านตาดเท่านี้ ทั่วประเทศไทย ไปที่ไหนแนะนำสั่งสอนนั้น ผลในการแนะนำสั่งสอนเป็นอย่างไรบ้าง เช่นหาเงินก็ สมบัติเข้าคลังหลวงก็เหมือนกันได้มากขนาดไหน เราหามาทองคำก็ได้ เงินบาทก็ได้ หามาให้อย่างนี้แหละเป็นประโยชน์อย่างนี้ นี่เรามาแนะนำสั่งสอนในบ้านของเราก็เลยเป็นข้าศึกศัตรูต่อ วัดต่อว่าต่อบ้านไปอีกบ้านกับวัดเป็นข้าศึกกันแล้วจะจมนะบ้านนั้นจะหาความเจริญไม่ได้นะ ครูบาอาจารย์ถือเป็นลูกศิษย์ลูกหาในบ้านของตน แนะนำสั่งสอนดูด่าว่ากล่าวไม่ได้แล้วให้ไปอยู่เมืองผีเหมือนไป ไปอยู่นรกทั้งเป็นไปไม่มีใครสอนได้แล้วนอกจากเปรตจากผีเนี่ยให้มันสอนกันเองเป็นอย่างนั้นนะ เวลานี้มัน มันเก่งมากทิฏฐิมานะคนเรา ไม่ยอมฟังเสียงเสียงธรรมเสียงครูเสียงอาจารย์ ฟังตั้งแต่เรื่องอึ่งอ่างตัวเองนั่นแหละพองตัว ว่าตัวเก่งตัวดีไม่ทราบว่าดีทางไหนไม่เห็นดีอะไรเลย แล้วอวดตัวเอง แล้วมีหนำซ้ำเห็นพระเจ้าพระสงฆ์ก็ถือเป็นข้าศึกไปอีกแต่ว่าอยากให้ท่านแตะต้องนะ แต่ว่าอะไรไม่ให้ท่านว่า มันผิดผีตัวใหญ่ อันนี้แหละเสียนะ บ้านเราเสีย บ้านเราบ้านตาดเราเสีย ไม่ใช่ที่อื่นที่ใดเสีย ถ้าที่ไหนเขาฟังเสียงครูเสียงอาจารย์ไม่เสีย รู้ด่าว่ากล่าว เราก็ถือว่าเป็นครูเป็นอาจารย์ท่านแนะนำสั่งสอนหรือรู้ด่าว่ากล่าวอะไรฟังสินะ ท่านดุเพื่อไปลงนรกอเวจี ทั้งทั้งทั้งเป็นเหรอ หรือท่านสอนยังไงก็เอาไปพิจารณา แล้วไปปฏิบัติตามนี่มีแต่ทิฏฐิมานะเต็มบ้านเต็มเมือง บ้านหนึ่งบ้านหนึ่งตัวทิฏฐิมานะอยู่ในนั้น มันไม่ใช่น้อยนั่นนั่นถือว่าวิเศษนั่นนั่นอ่ะ ตัวทิฏฐิมานะเต็มบ้านเต็มเมืองพระแตะไม่ได้ นี่แหละตัวทิฏฐิมานะ ไม่ยอมฟังเสียงใครเราเก่งพอตัวแล้ว แล้วไม่เห็นได้เรื่องได้ราวอะไรไอ้เก่งพอตัว นี่จมอยู่อย่างนั้นตลอดให้พี่น้องทั้งหลายจำมานะ ครูบาอาจารย์พูดแนะนำสั่งสอนรู้ดาวว่าเก่ามันเสียหายที่ตรงไหน เอาไปพิจารณาที่ละ ท่านพาลงนรกอเวจี ตกนรกทั้งเป็นเลยไม่เคยมี ท่านแนะนำสั่งสอนด้วย ความดีความดีของท่าน เราไม่ดีตรงไหนท่านก็แนะนำสั่งสอนรู้ดาวว่ากล่าว และถือว่าเป็นของเสนียดจันไดไปเสียเลวพวกนี้พวกเลว ฟังไม่ฟังเสียงพระเราหมดละมนุษย์เรา ถ้ายังฟังเสียงพระอยู่ยังดีนะ ไม่ฟังเสียงพระฟังแต่เสียงทิฏฐิมานะอึ่งอ่างตัวเท่ากำปั้นแต่พองตัวขึ้นเท่าภูเขาเนี่ยนั่นแหละตัวจม ไม่มีชิ้นดีเลย ในเรื่องอะไรจำเอาไว้นะ <coughs> ให้แนะนำสั่งสอนกันได้ดูด่าว่าเก่ากันได้ที่ ประชาชนกับพระ พระท่านจะสอนเพื่อไปลงนรก บกไม่ที่ไหนให้เห็นว่า พระสอนคนเพื่อไปตกนรกไม่มีแต่คนสอนกันสอนตัวเองนั่นแหละตกนรกทั้งเป็นทั้งเป็นอยู่อย่างนี้ให้พากันตามมานะวันนี้ก็ไม่พูดอะไรมากนักละ รวมเข้าพรรษาให้มีกฎมีเกณฑ์การทำบุญตักบาตรให้ทานรักษาศีลภาวนาอย่าละอย่าปล่อยอย่าวาง ให้ทำเสมอเสมอ ไปในเวลาจะเป็นจะตายจริงบุญนั่นละ เป็นที่เกาะของเรา นอกจากบุญไม่มี บาปมันเอาลงนรกเลย บุญพาไปทางดีทางดี ให้ยึดความดีเอาไว้สำหรับพวกเราทั้งหลาย มันจะได้เป็นคติเครื่องเตือนใจตัวเอง